วิธีแยกตัวประกอบสองตัวแปรทำแบบนี้ การแยกตัวประกอบสองตัวแปรบทที่น้องจะเจอบ่อยๆ มันอยู่ใน Expo Log เดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไง โจทย์เป็น x กำลังสอง ตามด้วย เก้า เอ็กซ์ วาย และก็ตามด้วย สิบสี่ วาย กำลังสอง สังเกตว่ามันมีสองตัวแปรชื่อ x กับ y แต่ว่าไม่ว่าจะหนึ่งตัวแปรหรือสองตัวแปรหลักการเริ่มต้นคือเหมือนกัน ข้อนี้คำสั่งเป็นการแยกตัวประกอบนะ เริ่มต้นก็คือน้องก็ดูว่าใครที่มันคูณกันได้ x กำลังสอง ก็ต้อง x กับ x พี่ก็เปิดวงเล็บเลยสองอัน แล้วเราก็เติม x กับ x ลงไป เพราะว่า x กับ x คูณกันมันจะได้ x กำลังสอง หลังจากนั้นปกติแล้วที่น้องทำอ่ะมันจะไม่มี y กำลังสอง น้องก็แยกตัวเลขตามปกติ แต่ถ้าเกิดมันมีตัวแปรข้างหลังกำลังสองจะเป็น y เป็น a เป็น b เป็นใครก็ได้นะ แต่ข้อนี้มันคือ y กำลังสอง ให้น้องแบ่ง y มาอย่างละหนึ่งตัวอ่าให้น้องแบ่ง y มาอย่างละหนึ่งตัว อันนี้หนึ่งตัว อันนี้หนึ่งตัว เพราะว่าสุดท้ายเวลาน้องแปลงกลับคูณกลับอ่ะ เดี๋ยวไอ้ด้านหลังอ่ะมันก็จะเป็น y คูณ y มันก็จะได้ y กำลังสองตามตัวโจทย์นั่นเอง เราก็เลยมีการแบ่งมาอย่างละตัว ทันนะ ทีนี้หลักการถัดมาคือน้องต้องไปหาว่าใครที่คูณกันได้บวกสิบสี่ และไอ้สองคนนั้นต้องรวมกันได้เลขเก้า ใครที่คูณกันได้สิบสี่ และสองคนนั้นต้องรวมกันได้เก้า มันก็คือบวกเจ็ดกับใครนะ บวกสอง เท่านี้เลยน้องก็เติมบวกเจ็ดเข้าไป เติมบวกสองเข้าไป หลักการคือเท่านี้เลย